ฮะ
แจกข้าวเหรอ
ใช่แล้วโยม อยู่แถวไหน
อ๋ออยู่อยู่ตรงยาวสูงนี่แหละ
อ๋ออยู่กี่คนที่บ้าน
อ๋อบ้านเขาอยู่ ลูกเขาอีกลูกเขาอีกสองคน
โยมนี่นะ
อ่ะ จะมีสักถุงไหม
มีมีให้จะจะไปไหวไหมให้ให้สองถุงอ่ะ
ไหวไหว
ไหว
อ๋อไหว
แล้วถ้าสามถุงไหวไหม
ไหว
ไหวนะเข็นนะ
เขาไปได้หมด
แล้ว มีงานการอะไรทำบ้าง
ไม่มี
แล้วแล้วเงินที่ไหนใช้
โอ้ยเขาก็ หาขอเขาเอา
หาขอเขาเอาเอาเดี๋ยวให้พันหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวให้เงินพันหนึ่ง
ไหนอะ
นี่ไงพันหนึ่ง
โอ้ย
สาธุอ่าอ่า
โอ้ย
สาธุ
โอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้
สาธุ
เจ๋เนาะโอ้ย
เดี๋ยวเอาข้าวสารกลับไปยังไงอ่ะสามถุง
เขาเขาไปได้โอ้ยนี่
เอาเอาสามถุง
โอ้ยเนาะโอ้ย โอ้ย โอ้ยเก๋โอ้ยเนาะแล้วกลับยังไงนะ
เดี๋ยวมีรถกลับไม่เป็นไรแต่โยมจะจะไปยังไงมากกว่าข้าวสาร
โอ้ยหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยังไงเดี๋ยววางดูมาวางดู
เขา ว่าหมอจะกลับไง
ไม่หลวงพ่อมีรถไป เดี๋ยวนั่งท้ายรถโยมไปก็ได้เดี๋ยวเอา
จับหัวก่อน
เอาวางนี่ไว้นี่นี่วางวางวางนี่ดีกว่า
โอ้โหแม่
เออนี่หนึ่ง สอง อ้าวเข็นไป
เขาจะได้ไปให้ลูกเขา
ฮะ
ไปให้ลูกสาว
เออไม่เป็นไร
ลูกสาวเข้าสองคน
โอ้โอ้โอ้
กำลังเรียนหนังสืออีกคนคนน้อยอยู่ปสาม
อืม
คนใหญ่กำลัง โอ้กำลังโตหน่อยนึง โอ้แล้วหมอจะกลับไหมเนาะ
ไปแล้วนะไปแล้ว
แล้วแล้วแกอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่แหละรถอยู่นี่รถอยู่นี่ อ้าวนี่